สวัสดีค่ะพี่ปีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะเนาะ กะตอนนี้กะบ่ายแล้วนะคะแต่ว่าคนกำแพงคิดว่าพี่ๆยังสิพอมีเวลานะคะเนาะ เมื่อกี้นี่พอก็ได้ติ้งมากะคนกำแพงก็นั่งอยู่กับโทรศัพท์พอดีนะคะก็ได้เปิดเบิ่งพอส่งลาวสตาร์มาแค่สองหางนะคะเนาะสองหมายเลขนะคะ แนวทางลาวสตาร์วันที่สามนะคะแสดงว่าพ่อเนี่ยมั่นใจสุดๆเลยนะคะเนาะ ตอนนี้ยังพอมีเวลาอยู่นะคะคุณกำแพงก็สิ อ่าส่งลงไปให้พี่ๆได้เห็นหมายเลขนะคะตัวเลขแนวทางของพ่อนะคะ เพื่อมีโชคมีชัยกันเนาะพี่ๆเนาะเพราะว่ามีแค่สองหมายเลข มื้อนี้ก็รู้สึกว่าวุ่นวายเหลือเกินค่ะเสียงรถแล่นเข้าแล่นออกเสียงเครื่องขยายเสียงเสียง โอ้สารพัดเลยค่ะก็บ้านงานนะคะเนาะยังบ่ทันได้จบนะคะน้องเพิ่นเสียชีวิตเนี่ยค่ะเนาะ เป็นเด็กน้อยอยู่ เป็นอสมนะคะเพิ่นก็เป็นโรคร้ายนะคะ พี่ๆก็ตรวจสุขภาพร่างกายแหน่เด้อค่ะเด้อ ถ้าบ่ทันได้เป็นหลายก็ยังเอาทันอยู่นะคะเนาะ อ่าส่วนมากทุกมื้อนี้มะเร็งเอยอิหยังเอยก็มากับอาหารนะคะ มากับสิ่งแปลกปลอมที่แต่กี้พ่อแม่เราบ่เคยพากินนะคะเดี๋ยวนี้ก็ มีกินเบิดทุกอย่างนะคะอย่างเช่น อ่าเขาเรียกอิหยังรสดี อ่าซอสนะคะน้ำมันพืชนะคะ อิหยังก็แล้วแต่นะคะที่เป็นอิหยังที่สะดวกสะดวกนี่รู้สึกว่าคนสินิยมใช้เพราะว่าบ่มีเวลาพอ อ่าเอาง่ายๆเลยนะคะก็ฟ้าวไปทำมาหากินกัน สมัยก่อนก็มีการเจียวน้ำมันหมูนะคะเนาะ อ่าพริกป่นก็ป่นเองนะคะบ่แม่นไปซื้อเป็นถุงคือทุกมื้อนี้ น้ำมันพืชก็บ่มีบ่รู้จักนะคะเนาะ พวกผงนัวผงแซ่บอิหยังนี่ก็แทบสิบ่มีเลยนะคะเนาะ ก็ทุกมื้อนี้คนกำแพงก็บ่เคยใช้นะคะเป็นอ่ารสดีอิหยังคนกำแพงสิบ่เอามาเฮ็ดอาหารทานเลยนะคะเนาะ ซอสอิหยังคนกำแพงก็บ่ชอบเพราะว่าเพิ่นมีรสเค็มมากคนกำแพงบ่บ่ทานอาหารเค็มๆก็รู้สึกบ่ค่อยอร่อยนะคะอิหยังที่เค็มๆ โอ้โฮดังมากค่ะพี่ๆค่ะเครื่องขยายเสียงเพิ่นนี่ดังมาก มาค่ะมาคนกำแพงก็สิบ่เว้าหลายนาทีหรอกนะคะเพราะว่ามีแนวทางแค่สองหาง <laughs> สองหมายเลข ให้พี่ๆได้จัดสรรกันให้ทันเวลานะคะนะแต่ขอเวลาสักห้านาทีนะคะพี่ๆก็ อ่าสิเว้าเรื่องคนที่เป็นมะเร็งนี่นะคะตอนเนี้ยที่อยู่ใกล้ๆบ้านของคนกำแพงเนี่ยมีอยู่สามรายนะคะเป็นมะเร็งลำไส้เหมือนกันเบิดเลย เพราะว่าอาหารการกินนะคะ ก็ถ้าคนที่เป็นมะเร็งลำไส้นะคะ คนคำแพงสิบอกให้นะคะว่า ให้ทานอาหารที่เป็นของบ่มีวิตามินนะคะ บ่ บ่เป็นไขมัน บ่อิหยังแบบนี้นะคะ ให้ทานพวกมะระขี้นกอิหยังประมาณเนี้ยนะคะ มะระขมๆอะนะคะ เพราะว่าเขาเกลียดของขมค่ะ ของขมนี่สิสร้างเม็ดเลือดได้ดีนะคะ คนคำแพงก็ผ่านมาแล้วนะคะ จากอาการแบบนี้นะคะ ให้คีโมฉายแสงคนกำแพงก็ผ่านมาเบิดแล้วค่ะ คือผ่านความตายมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ครั้งหนึ่งนะคะเนาะ อ่า ก็สามารถที่สิเอาประสบการณ์ของตัวเองตรงเนี้ยมาบอกพี่ๆให้พี่ๆอ่าได้พอได้รู้บ้างนะคะ ถ้าเราบ่อ่ารับประทานอาหารที่อันตรายหมายถึงของคาวของสดอิหยังประมาณนี้สบายค่ะ อยู่ได้ไปเป็นค่ะ เพราะว่ามะเร็งเนี่ยเขาชอบของคาวของสดปลาหมึก ปลาหมึกนี่คนบ่เป็นมะเร็งยังเป็นคอเลสเตอรอลเลยนะคะเนาะ พวกคอเลสเตอรอลสูงนี่แตะบ่ได้นะคะ และเป็นริดสีดวงนี่แตะบ่ได้เลยล่ะค่ะ พวกเนี่ย คนกำแพงก็โอ้โหเจอมาเบิดแล้วนะคะเนาะ มาค่ะตอนนี้มาเบิ่งอ่าตัวเลขแนวทางเลยค่ะ เราจะได้จบคลิปกันนะคะเนาะ นี่ค่ะมีแค่นี้เองนะคะเนี่ยนะคะลาวสตาร์พ่อเสริฐวันที่สามสิงหานะคะเนาะ เด่นห้ารองสี่กันเจ็ดนะคะ มีอยู่แค่ ห้าหนึ่งสี่และห้าสี่เก้าค่ะ มีแค่นี้เองค่ะพี่ๆค่ะ จัดสรรลองเบิ่งนะคะเนาะ หาเป็นอย่างโชคนะคะ แนวทางเพิ่นก็ออกต่างพุ่นดอก สิบห้านาฬิกากว่าพุ่น นี่เพิ่ง สิบสามนาฬิกาเองนะคะพี่ๆเนาะ กะยังพอมีเวลาอยู่นะคะ คนกำแพงก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ให้พี่ๆปังๆหมานๆเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้รู้สึกสิมีเสียงรบกวนตลอดเวลานะคะเนาะ กดไลค์กดแชร์นะคะพี่คะเป็นกำลังใจพ่อเสริฐและทางช่องสักนิดสักหน่อยนะคะเนาะ กะปังปังปังนะคะพี่ๆเนาะสวัสดีค่ะ